สบายดีเห็นอยู่บ่เฮ้ย
เห็นอยู่
บ่ตอนอยู่บ่เฮ้ย เห็นบ่ตอนอยู่บ่
เห็นบัดตอนอยู่
เอาบ่วง
ตอนค่ะ
เห็นตอนอยู่บ่ เต็มตอนอยู่บ่
ตอนอยู่จ้า
เชื่อสากนั่นเฮ้ย บ่เห็นสากเห็นหยังเลยเด้ มาเฮ็ดกับข้าวกิน ส้มตำกิน
โคตรแพงเลย
หืม
นี่เบิ่งเวฟไปเผื่อไว้ก่อนผ่านมาเอาอีก
ข้าวปุ้นแล้ว
แม่น
มี
แข็ง
มีมีเว็บมีเว็บเผื่อว่าอีกได้
เผื่อบ่อิ่มบ่ เผื่อบ่อิ่มบ่
กลัวเด้ มีเว็บเผื่อว่าอีกได้พ่อแม่พี่น้องเอ
เผื่อ้ไว้เผื่อไว้
ย
กลัวไม่อิ่ม
บ่บ่ต้องย่านว่าบ่อิ่มบ่
อืมท่านใส่กะทิก็หอมเลย
ฉันแล้วถ้าคนเห็ด
เอ้าอันนี้บ่แม่นคนเฮ็ด
อันนั้นได้จังว่า
นี่บ่แม่นคนเฮ็ดบ่
คนเฮ็ดก็ยังว่าอยู่เด้
อันก่อนน่ะได้
ลิงเฮ็ด
ก็เลย เอ้ยคนมาเฮ็ดใหม่
โอ้
ตายดอกเนาะบอกในก็บ่แม่นคนเฮ็ด
ใส่ปลาร้านำในเด้อ
ใส่น้ำหวานนี่
สองตอน
น้ำหวานใส่ปลาร้าบ่
ใส่ตำฮวงว่ะ
สูตรใหม่นะ
เปลี่ยนสูตรเลย
สูตรใหม่ละ สูตรไทยนี่
ใส่ปลาร้านำในเด้อสองตอน
สาวทอง
ใส่สกปรกเราไปยังเนาะ
แต่นี่นี่ในถั่วดินนี่โรยหน้า
จ้าเห็นแล้วจ้าโรยหน้าเหรอ
โรยหน้าตำหุง โรยหน้าตำหุงเลย
บอกนึกว่าโรยหน้าคน
จะโหยังหน้าคน
นึกว่าโรยหน้าคน
น้ำตาลเปื่อยแล้วปิดเลยบ่
โอ้ยปิดแล้วก็จังเทน้ำกะทิลงไปใส่ แล้วก็เอาน้ำหวานไปกิน
มันก็ย่างเดึกหน่อยเดี๋ยวมันก็เปื่อย กดแห้งกด
มีทั้งของข้าวของหวานเนาะ
ครบสูตร
อืม ของ
มานี่บ่ต้องย่านจอย
อ้วนอย่างเดียวดิ
อ้วนกับบ่อ้วน พอดีงามไม่ใช่ว่าอ้วนโอ้
ดีพี่
ไม่น่ารักเลย
ดีพี่จ้ะเนาะ
อืม พ่อกูจอยแล้วว่ากูเป็นพยาธิ
เออ
พ่อกูตุ้ยแล้วว่ากูกินลายอยู่ยัง น้องติ๊กต็อกเว้ย
แต่เพิ่นคือเฮ็ดเพิ่งเฒ่าเขาก็บ่เอาติ
ใดก็บ่ดี หอมนี้แต่แซ่บแท้
ละลายเหมือนกัน
ละลายเดี๋ยว
ละลายก็ปิดเลย
ใส่ใส่รถบ่ ใส่เพราะมันห่อนนี่บ่
ปิดแก๊สรถ
ปิดแล้วแก๊สนะ
บ่ฮ้อนก็ได้
ใส่เพราะมันห่อนก็เป็นหยังจังสุกเนาะกะทิ
โอ้ยกะทิมันไม่ได้ให้สุกจ้า
ยันบ่
อืม
ยันว่า ยันเย็นพุ
เอาสิไปอัน เทน้ำหวานแล้วก็จังมาใส่กะทิก็ได้
มันเย็นมันก็คลายเครื่องก็ได้ตำบักหุ่ง
อ่า
เพื่อนี่สิเย็น
บ่แม่นเขาใส่มันเย็นนะเธอ เอาน้ำหวานมาใส่ถ้วยแล้วก็
เอาไปโรด
เออ เฮ็ดไปเรียบร้อยแล้วนะ สมือนี่
อืม
บ่ต้องกลับมาอีกนะ เบิดก็อยู่หันบ่เบิดก็อยู่หันนะ
ถ้วยตรงนี้บ่
<laughs> เกินไปป่ะ
เอา ตัวนี้เนาะพอดีงาม
ว่าไปเอาไปเอากระซ่ามันเล็กโดนคายใช่ปะ
ยังก็บ่พอดีสั่นเลย
อืม
จนว่า จ้อยก็ว่าจ้อย ตุ้ยก็ว่า
อืม
ตุ้ยก็ว่ากินหลาย
จอยก็ว่ากูเป็นโรค
แป๊ะข้างไว้แล้วถ้วยนี่ บ่เบิดข้างไว้
จอยก็ว่ากูเป็นโรค
เออพอกูจ้อยว่าเป็นโรค
อืม
ข่อยเห็นข่อยเห็นเจ้าอันเอาลงรถเบิดข่อยก็ใส่น้ำหูข่อยรถ
อืม
โอ้ถึงใจคัก
มักเสยสิ
มากเลย อันนี้มันคืองามใช่ปะ
พักนะ
อันนี้คือ ตัวนอนบ่
สีน้ำบานนะ
เออว่ะ
เธอคือบ่ใส่ตู้เย็น เธอต้อง เอาไข่เธอคือบ่ตอกใส่ถุงยางเนาะ
เออไว้หันแต่มันบูบูดดอก
มันบ่บูดบ่บูดบ่
ใส่ ใส่หันแก้มแมงวันตก
อืมใส่หมดจ้ะ อู้เต็มจานจ้ะ เรียบร้อยตำส้มตำค่อย
ไป
อันนี้น้ำหวานจ้ะ
เออโยง
มา
จัดการมัน
จัดการมันเด้อเฮ้ย
จัดการมันเลย
ปาดเฮ้ย ขายน้ำหวาน อืม อืม
ตัวนั้นได้ซะอาดเมียนบ่
แบบนี้
อื
หอมทั้งมันจ้าอ้าวไปืเก็บค่ะ
ม อ มเข้มข้น ใส่ตู้เมียน
ชิมก่อนนะ
อันนี้มันมีพาอยู่บ่
เนาะ
นี่
มันบ่มี
พอหม้อนี่ หน้าพานี่อาดบ่นี่
ตอนนี้ก็คน เดี๋ยวชิมก่อนเด้อ
หรือว่าตัวนี้พามัน
ชิมก่อน
บ่แม่นพา
พอละจังใส่อีก
อาดตรงนี้หรือว่ามันตกใส่ มันสิเสียสูตร
อือหือ
อืมก็มันจืดนี่ก็เจาะให้เนี่ย
อือหือ ไม่รู้
ไว้เฮ็ดเด้อเดี๋ยวมัน
ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มา พักกับเป็นกิโล ไปไปไป
มาเบิดสวน
ไป
พาลูกไปให้หัวก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้อึ่งกำลัง รอกิน
บ่วงหาย
เอาเธอถือเกิบมาโบใส่เกิบเนาะเธอนี่
ข้าวเอง
ข้าวแห้งก็ดีนี่ ปวดโพแล้วอ่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งห้อนทั้ง ทั้งห้อนทั้งแดดเนาะ โอ้ย ห้องห้องกบห้องเขียดมากินมานี่ ห้องกบห้องเขียดมากินเด้อ แล้วนะแล้วแล้วแล้ว กบจ้าเขียดจ้าอยู่ไหน
กินบ่เบิดเขาสิบ่เคนคอเขาบ่
แขนนะ อยากลองดู เดี๋ยว เธอกินข้าวอยู่กับตอนมันแค่แล้ว พักคืองามเนาะ บิวบิว
กินแล้วบ่เฮ้ย
กินแล้ว
แซ่บเลยนะเฮ้ย
น้ำตรงนี้เฮ้ย อืม
โอ้โห
นี่บอลองชิมบ้าง
ไปนั่งอีกแล้ว สบายดี แท็กซี่นะบ่
อืม ลองชิมบ้างขอเห็นอ่ะ
ไปเฮ็ดใหม่ แต่บ่กินบ่เออได้บ่
อืม
เพิ่นบ่กิน
เมื่อยอ้นคนให้
กินบ่อยากก็ยาติเฮ้ย
อืม
เจ้าอยากลำไปเลยบ่ ใช่
สองหัว
เนาะบัดข่อยบ่อยากข่อยจังคลำติ บัดอยากแล้ว บ่ต้องคลำ
อืม
ลำงามเลย
งามเนาะ
ลุ่มบ่ละ
อืม มันก็ออกมาแล้วมั้ง
เอาลูกค้ามาอีกนะ เอาแต่ย่อมาเข้ามาเคยขายดีขึ้นเนาะ
ยกมาเลย
ตั้งไว้นี่เลย
ไปขายดีเลย
เอาเลยเด้ข่อยอยู่ผู้เดียวข่อยยังคัก ตั้งไว้นี่ด้วยเจ้าก็นั่งเขาพาเขาข่อยก็สิเป็นคนไปขายแล้ว
บัดเนี้ยมันเที่ยวกินอยู่เดียวมันจะออกกำลังกายเนาะ
ยามบ่ได้ย่อข้าวเขามานะเฮ้ย นอนได้ตื่นหนึ่งกับลูกค้ายังบ่มา
แม่นเชื่ออยู่เหรอ
อันพอดีพอดีเอาข้าวน้ำเขานะ
อืม
พอดีมันย่อยลงเลย
มันมันบ่ให้เขากินหลายเลย
พอดีเฮาย่อมาได้กินคำหนึ่งสองคำตืดมาเห็นนะ เนาะ หัว เฮ้ยบ่มีน้ำจิ้มบ่
อืม
ข่อยกำลังว่าสิจิ้มน้ำจิ้มได้เด้
จิ้มน้ำจุ่ม
จิ้มน้ำจุ่มบ่เนาะ
อืม
อืม มีน้ำจิ้มเจ้าก็บ่ตำ น้ำมันไม่เรื่องไปตามนั้น
โอ้ยเย็นลมแห้งเลย เรื่องน้ำปลาก็แซ่บดอก
ไม่ได้
อืม กินเฮาสามคน แบบอยากเอาสิเปิดแล้วก็กิน แล้วก็
พรุ่งนี้ไปวัดประหัต
อืม มันงามเกิน ไง
ของแท้เนาะ
อืม ของแท้แท้หวานนี่
อืม
อืมผักเลยเหรอ มีตู้แล้ว แต่เกาแล้วใส่กระหวกได้
แล้วเดี๋ยวเราเขาบอก
อืม ยังผักกระเทียมอยู่อีกเลย
บ่แม่นเจ้ากับเจ้าเปิดเยอะๆๆเขาได้กระเทียมมาอีก
ผมไม่ได้วาย ให้สินิยมโตนอนอยู่ซื่อ
ไม่อยากเอา
คนไม่นิยม ไม่นิยมและโตบกินน้ำกัน
คนดังแบบพวกมากินดิ
อืม มากินไม่อ้วนไหม
คนดังกับคนงามแบบบ่มากินบาดนี้
มากินข้าวปุ้น โอ้แซ่บหันแหล้วเนาะถ้าเจ้าบริยมแบบที่แม่สิบมาใกล้เลย
กินลูกกินลูก
อืม
เอาปุ้น
นั่งจะกินหนัง อืมสบายดีป่ะลุงป่ะ
ไปอยู่
อืมเสียง เอาอะไรฮะ อืม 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 แซ่บอะไร คนไม่นิยมเลย
ไม่นิยม
อืมนับเข้ามาใกล้ๆนะบริยมจ้ะ เห็นว่ากับคนดังแบบอืม
อืม อืมจะควมหมดบอกว่า
เห็นว่าดังกันที่เฮ้ย อย่านิ่งนะ เดี๋ยวจะเอาอีปุ้งนั้นตกจากโซฟาอยู่
ดังบ่ตัวดังบ่
ดังแล้วยิงเนี่ย แม่นบ่ลูก เหมือนใครบอก กินบ่ลูกปลา
โอเค
ไม่นิยมเหรอ
ไม่นิยมปลา
ไม่นิยม คนไม่นิยม
ก็ไม่นิยม
คนไม่นิยม
ถ้าขยะแต่คนนิยมสิ โอ้ขยะเหรอคนนิยมเหรอวะ
ดูดิ คนนิยมขยะบ่
อืม นั่นลูก
อีกเขาก็มาตั้งโชว์อยู่
เอาไปใช้ลูก อืม ไม่นิยมนะแบบเนี้ย
ลองกินมือเด้อ
ก็น้ำเย็นมาใช้ขวดมาให้ไม่อ้วนกินนะ อืม อืม เป็นไร
นิยมเจนเพชรให้
โอ้แนวมันเนาะ
เห็นบอกข่อยใช้น้อยๆนึงข่อย ปลามันจะเพชรไว้เนาะ
ก็บอกกินน้ำเย็น
น้ำบานก็ได้ยังถั่วถ้วย
โอเค ไปแล้วคลิปนี้กันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ๊ายบายไปนอนกันเด้อไปเลยบ๊ายบาย
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะท่องคือเก่า
อิ่มแล้วก็ไปนอน
สบายดีปัจจุบันทุกคน